หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะชื่อน้องเหินนะคะกูจะเสียงสั่นทำไมเนี่ย อ้าวพอกูถ่ายพวกมึงเงียบ
สวัสดีค่ะชื่อเมย์ค่ะ
เอาอีสัตว์พอกูถ่ายพวกมึงเงียบ
โอ้ยดอกกูอายอ่ะ
เอาอีดอก มึง
อายอ่ะ
มึงยังมึงมึงยังกล้าอายอีกเหรอ เพราะว่าขนาดนี้ไม่น่าอายแล้วนะ
ฮะ สวัสดีครับผมมาบู Channel ครับผมชื่อแมนครับน้องละเมนูเล่าครับนี่
เมนูกะ
นี่อ่ะ
อะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาว่ะ
เออ
สวัสดีค่ะชื่อถ่ายไปดีนะคะ
กูเหมือนกูหลอนน่ะ
เนี่ยไอรอนแมนน่ะหล่อสุดแล้ว
ควายนายกับฮิปโปโตเตมัสอย่าเพลงหล่อไอสัตว์
ได้ได้ได้ อุ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
รวมพลคนชุดทอง
โปโปเต็ม
ฝากติดตาม
เอ้ยนี่ไงครบคู่แล้วไอ้ซ้ายมือสุดอ่ะไอ้ตับตับไอ้ดึบดึบอ่ะ
ไอไอรอนแมนหล่อสุดไม่ไม่ไอรอนแมนหล่อสุด
ดึบอ่ะ
เอาอีพี
คิดทำพี่
อีเดี๋ยวอย่าเอายาจะแปะกู
เอายันมาแปะไอ้สัสคนหรือผี
เอาอี สัตว์
เฮ้ยไอ้ดึบดึบอะผิดที่เปล่าเกี่ยวมามาอยู่นี่ขวามืออยู่ขวาเออ เอ้ยได้ครบคู่อ่ะไอ้นี่ หยอกไอ้สัส
อ้าวอีดอกกูเสก
โอ้ยพี่กะหรี่หลงมาอีกหนึ่ง อี เอ ค่ะ
วิกะลี่ลง
โอ้โหมาเพิ่มอีกโอ้โหเอามาเอามามันชุมนุมคนคนตัวทองไว้เฮีย
กะหรี่หลงมาอีกหนึ่ง อี เอ ค่ะ
ทำชุมนุมพวกดอกทอง
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยมาอีกคน เฮียไอ้ตัวที่พี่ยายคนหนึ่ง
เอาเซลฟี่หน่อยแล้วเซลฟี่
กูเกลียดมึงอีหมอปลาเสียงน่าเกลียดเหมือนอีดอกลำไยอ่ะ
เดี๋ยวมาเร็ว
มีอะไรจะบอกกับกล้องไหมคะอีดอก
เดี๋ยวเร็วจะยืนดีๆดียืนเป็นคู่ๆดีๆ
เนี่ย รับคนเข้าแคน
ตรงนี้ครับผม ฝากฝากฝากติดตาม channel ด้วยครับแบร์บู Channel ครับ
รับคนไอรอนแมนไอไอรอนแมนรับคนเข้าแคน
ไอหมอป้าป้า ไอหมอป้า แล้วไอ้นี่เอามาจากไหนวะ
อีอาร์รับคนเข้าแคน
ไอ้โหลไอ้ไอ้นี่มึงแล้วมันไอ้นี่ไลน์มาจากไหน
ไปไปอีดอก
ไลน์ไลน์เนี่ย
ไปบ๊ายบายค่ะ เอาทำไมอีดอก
ไปเร็ว